ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ชื่อไอนะคะ วันนี้นะคะไอก็คือจะมาแนะนำบริษัทของเราอะค่ะ ให้ทุกท่านนะคะรับชมกันนะคะ บริษัทของเรานะคะชื่อ WORLD BRIDGE นะคะ อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ บริษัทของเราเนี่ยจะมี สอง สาขานะคะ คือสาขาสำนักงานใหญ่ที่ฟุกุโอกะนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเอ่อเครื่องจักรของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ก็คือบริษัทของเรานะคะ ก็คือจะเป็นบริษัทที่ส่งออกอะค่ะ เกี่ยวกับพวกเครื่องจักรการเกษตรต่างๆ ค่ะ เป็นของเก่ามือสองนะคะ ตัวแรกนะคะที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ มีตัวรถเกี่ยวนะคะ ตัวนี้รถเกี่ยวเราก็มีนะคะ แล้วก็จะมีพวกเป็นแบ็คโฮตัวเล็กที่อยู่ข้างหลังสีเหลืองตรงนั้นนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็มันจะมีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นทางส่วนนู้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรถไถนะคะ ของเราก็มีขายเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้คือจะมีหลาย ๆ ยี่ห้อเลยค่ะ จะมีพวกเอ่อ kubota yanmar อิเซกินะ แล้วก็อืมถ้าเป็นที่ไทยใช้กันเยอะ ๆ ก็น่าจะเป็นพวกรถเกี่ยวรถไถนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นพวกตัวนี้ค่ะรถดำนานะคะ รถดำนาอันนี้ก็คือจะมีหลากหลาย maker เหมือนกันค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะก็จะมีเอ่อตัวนี้ด้วยค่ะ บริษัทของเราจะเป็นตัวรถดำนาเดินตามนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีขายเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็คืออันนี้นะคะคือจะเป็นภายในโกดังข้างในของเรานะคะ เมื่อกี้เราถ่ายกันข้างนอกไปแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ต่อไปก็คือจะมาดูกันด้านในนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็คือจะมีรถเกี่ยวตัวนี้เป็นหัวแอร์นะคะ นอกจากนี้นะคะของเรานะคะจะมีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ ของเราก็มีขายเหมือนกันนะคะ อืมค่ะวันนี้นะคะคร่าวๆค่ะ อย่างที่กล่าวไปตอนแรกนะคะ ก็คือมาแนะนำตัวเครื่องจักรของเรานะคะค่ะ ก็คือมีประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ เครื่องจักรของเราตัวใดอะไรเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อมาทางเพจเราได้นะคะ คือแอดมินรอตอบอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ